ที่หนักได้อีก
สวัสดีครับนายแพทย์สิทธา ลิขิตนุกูลครับ แพทย์ศูนย์บริการสาธารณสุขนะครับเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับ มาด้วยตาบวม
เจ๊คนนี้บาดเจ็บที่ตาหมอกำลังรักษาอยู่เลยครับโดนอะไรมาไปฟังครับ
อุ้ยไปโดนอะไรมาเนี่ย
โดนผัวต่อยอะค่ะ
โอ้น่าสงสารจังเลยอะมางั้นเดี๋ยวไปทำแผลกันแล้วกันนะ
ค่ะค่ะ
น่าสงสารจริงๆผู้หญิงอะนะโดนสามีซ้อมเนี่ยมันน่าด่าผัวใช้ตายแล้วพอหมอรักษาเสร็จ
คุณเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยโชคร้ายโดนซ้อมเนี่ยน่าสงสารจริงเลยอะแล้วนี่คุณจะทำยังไงต่อไปครับ
เกิดเป็นเมียก็ต้องทนนะคะเดี๋ยวต่อไปมาแล้วค่ะหมอ
เอาใครไปโดนอะไรมาอีกเนี่ยหนักมาเลยโอ้โหหนักทั้งตัวเลยตั้งแต่หัวกะโหลกยันหัวแม่เท้าไม่เว้นแต่เล็บขบโดนหมด
โอ้ เฮ้ยทำไมเละขนาดเนี้ยที่มันทำอะไรมาเนี่ยเสริมเมียตี
เอาเฮ้ย
เมียตีเละขนาดนี้แล้วเมียอยู่ไหนเนี่ยทำไมได้โหดขนาดเนี้ยนี่ไงนี่ไง นี่เมียคุณเหรอ
ฮะเฮ้ยเจ๊น่าสงสารเมื่อกี้ดีกว่า
มันตีผมจะยับเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห
เจ็บอะค่ะ น่าสงสารนะคะ
โอ้ยไม่สงสารเสียใจแล้วสงสารผัวดีกว่าตีซะน่าสงสารกว่าเยอะเลยท่าทางเจ๊เนี่ยโอ้โหโหดหลบในนะเนี่ย
เธอแค่ตาบวมแต่แฟนเธอกระดูกหักแฟนหนักกว่าครับ
คุณหมอรีบรักษาคุณเมียก่อนเถอะเดี๋ยวน้องเขาโมโหจะเปลี่ยนเป้าเอา
ขอขอบคุณนายแพทย์สิทธา ลิขิตนุกูลแพทย์ศูนย์บริการสาธารณสุขเจ้าของเรื่องเมียตีหนักกว่า